สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูไข่ลูกเขย และไข่ลูกสะใภ้มาฝากกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไข่ลูกเขยยังพอรับได้นะคะ พอไข่ลูกสะใภ้เนี่ยลูกสะใภ้ป้าเนี่ยเขามีเยอะนะคะ ไอ้ที่แบนๆนะลูกสาวเราเองค่ะ อะไรค่ะ จะเรียกว่าไข่อะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ป้าก็จะใช้ทั้งไข่ต้มแล้วก็ไข่ดาวค่ะเราไปลงมือทำไข่ลูกเขยกันค่ะ เชิญค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ค่ะ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ ผักชีค่ะ พริกแห้งจะทอดหรือจะอบก็ได้ค่ะ หอมแดงเจียวค่ะ อันนี้ป้าเจียวไว้แล้วนะคะ เข้าไปดูวิธีการเจียวได้นะคะ ทำอย่างไรให้หอมของเราเนี่ยกรอบแล้วก็เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วก็ยังกรอบนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยส่วนน้ำราดก็จะมีน้ำปลา น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สำหรับสูตรป้าบอกไว้ใต้คลิปนะคะ กดดูเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกแต่ละปั้นเนี่ยจะมีความเปรี้ยวที่แตกต่างกันนะคะ เอาละค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ เราไปเริ่มจากต้มไข่กันก่อนเลยไข่ต้มของเราก็สุกแล้วค่ะ เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ เราก็มาผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟค่ะ ชิมรสกันได้เลยนะคะเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยจะมีความเปรี้ยวที่แตกต่างกันค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ค่ะ พอเขาเย็นตัวเขาก็จะหนืดขึ้นมาอีกเล็กน้อยค่ะ ไข่ต้มของเราก็แกะมาเรียบร้อยนะคะ เราไปทอดไข่กันค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไปทอดได้เลยค่ะค่อยๆทอดไปนะคะ ให้ไข่ของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองทองค่ะ ค่อยๆกลิ้งไปนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เข้าสีเหลืองทองทั่วแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทีนี้เราก็มาทอดไข่ลูกสะใภ้กันบ้างนะคะ หรือว่าไข่ดาวนั่นเองค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่ไข่ลงไปค่ะสุกมากสุกน้อยตามชอบเลย ชอบให้สุกหรือว่าชอบยางมะตูมก็ตามชอบเลยนะคะ ของป้าก็จะให้กรอบนิดนึงค่ะ แล้วก็ไข่ด้านในเป็นยางมะตูมนะคะ ด้านนอกก็จะกรอบกรอบ เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จค่ะ พอเขาเกรียมเกรียมแบบนี้แล้วนะคะ ทำให้ไข่แดงสุกสักนิดหน่อยค่ะ แต่ข้างในก็ยังเป็นยางมะตูมอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว เอาขึ้นพักไว้ เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จ เสร็จเรียบร้อย เรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เราก็จะผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ราดน้ำลงไปค่ะ โรยด้วยพริกทอดค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ เด็ดโรยลงไปค่ะ กระหอมเจียวนะคะ ป้าจะไม่ได้โรยไปนะคะ นี่ค่ะ จะแยกต่างหาก โรยเวลาที่เราทานนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กรอบๆแบบนี้ค่ะ ไข่ลูกสะใภ้กับไข่ลูกเขยของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ไข่แดงเยิ้มๆนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิป ปรุงรสกันตามชอบเลย ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ